โอเคค่ะพี่น้องคะถึงเวลาแล้ว It's time to go 101นะคะ 101นะคะ นี่มากับหาคู่ใจนะคะ อุ้ยโน้ตบุ๊กเขาก็มีตุ๊กตาของเขานะ ดูสิดูหานเขา ตัวบักใหญ่นึงพี่น้องคะแบบ เอาไปลาบเลยเลย โอ้อุ้ยเธอก็มีตุ๊กตาเหรอ น้องชื่อว่าอะไรเหรอคะ
น้องนิส
นิดเดียว
นิสเดีย
นิดเดียว รถปาโก้สตาร์ทแล้วนะคะ พี่น้องคะ แต่ว่าคันของเฮาบ้านสตาร์ท <coughs> เอาสตาร์ทแล้ว นี่บรรยากาศกำลังพากันเก็บของ อุ๊ย ใครมาล่ะ อุ๊ย ใครมาล่ะ อุ๊ย <laughs> สะออนคนอันยอดวิวเป็นหมื่น เอามัน
ว่าสิลงเอาไปซักแต่ว่า
เอามาห้องกองไว้ห้องก็ซื้อ
แต่ว่าบ่ได้ซัก
เอามากองไว้ห้องก็ซื้อก็คือการน้ำนูล่ะนะคะ พี่น้องคะพากันเก็บของ ไปค่ะปูนพากันมาละเจฮาร์ดยังไม่เห็นเจฮาร์ดเลยอ่ะ อุ๊ย อุ๊ย มาถ่ายคลิปพี่โชว์ดีกว่า วันนี้เราจะไลฟ์สดกันไหม ไม่รู้
งานจะมีสัญญาณหรือเปล่า
เอาบอกเข้าไปใส่นะคะ เข้าไปใส่นะ
วันนี้มีรับเชิญนะครับรับเชิญดาราใหญ่เจมิงเด้อพี่น้องเด้อ
เจมิง กับพี่โชคนะคะ
โอ้ย
เอาขอโทษ
คนอุบลน้ำกันอยู่แต่ว่าอยู่คนละหม่อง
อ๋อ
เจมิงมันอยู่บ้านแถวบ้านปลาขาว
เออเออ
อ่า
น้องยูง
แรกเขาเรียนอยู่ไสเกาะ
พลานชัย น้องยูงพลานชัย
หนองยูวัดหนองยูพระลานชัย
แมนค่ะ
แมนครับ
ตำบลหนองแวงนะคะ อำเภอเมือง จังหวัด
101
นะคะพี่น้องคะเมืองพ่อพลานชัยนะคะมา
เด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งเด้อครับเด้อไปให้กำลังใจมีกลุ่มปิดด้วย
รับชม แมนค่ะ
บัตร129 บาททักไปได้เพจเลยพี่น้อง
ใช่ค่ะ เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้องคะ
เออ ลงคลิปมือนี้ได้บ่แม่นว่าลงคลิปมืออื่นเด้
ลงมือนี่ตัวเนาะ
เออ
นี่ก็อัพได้นี่ แต่บ่ฮู้ว่าทั้งรถสิอัพได้บ่นะคะ เมื่อกี้ไปนั่งอัพอยู่พุ่น
ได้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 อยู่แต่ว่ามันหมุน
มันจะซ่านะคะ คลิปนี้อาจจะเลทนะคะเพราะว่าเบิ่งสภาพอากาศพี่น้องคะแบบครึ้มขี้ฟ้านะคะบ่ได้ครึ้มฝนเด้ครึ้มลมหนาวนะคะมัน
นี่ครับ ลมหนาวลมหนาวอากาศเริ่มเปลี่ยนเริ่ม
แบบมือละ3ฤดูนะคะ
แมน
แต่ว่าฝนบ่ค่อยมีหรอกค่ะ มีแต่หนาวกับร้อน
ไม่มีฝนช่วงนี้ไม่มีฝนปลอดฝนแล้วมีแต่หนาวพี่น้อง
ใช่ หนาวกับร้อนนะคะ
หนาวกับหอนอย่างเดียว
เป็นไงค่ะไปเบิ่งหมอลำได้ไปบ่
เมื่อคืนไปดูแค่โชว์ดูโชว์จบแล้วก็กลับแล้วก็ไปหาเพื่อนหลังเวทีไปให้กำลังใจโมอ่านคนละ10 บาท
อุ๊ย
บ่มีเงินเนาะ
สะอ่อน
ก็เลยกลับพอมูหลายไง
อ๋อ อยู่รอ
สิแจกคนละ20 บาทกับพ่อคือเก่า
อาศัยติบหนาไปที่เฮากับบ่ค่อยมีแล้ว
เพราะว่า แม่น
ค่ะ
เพราะว่าเป็นวงเก่าที่เราเคยอยู่เป็นครั้งแรกปีแรกกับเพื่อนมันเยอะแม่นครับมูหลายอยู่นะ
นะคะพี่น้องค่ะ เออเพิ่นกับมาได้งานกรุงเทพพี่โชค
โอ้ยได้มือเดียว แม่เพิ่นให้ค่านี่นี่นี่เบิ่งเดี๋ยวละเนี่ยกำลังเศร้านี่
ไม่รู้ยังเกาะที่ว่าโขดหินนั่นบอก
แมน
โอ้ย
อยู่นี่ก็กำลังเศร้านี่ข้าง
<coughs> จะเป็นไปถือคนไข้ค่ะพี่น้องคะเลือดอาบประสันเห็นเอาลงเวทเอ้าอีหยังอีแล้วปะ
ลงฉากมาพี่น้องลงฉากมาปวดเหี่ยวหลายกันเหี่ยวไว้จะขึ้นฉากลงฉากมากอะเปล่าถอดชุดแล้วก็แล่นลงไปทางทางนั่นทางของไอ้แซมนั่งนั่น
เออ
ก็เลยย่างลงไปโขดหินไปเห็นพ่อที่แล้วยืนเหี่ยวข้างล่างก็เลยพ่อทานู่นเนี่ยไปเนี่ยวู้ลงไปเลย
หายตัว
หายตัวหายตัวไปครึ่งท่อนพี่น้อง
แล้วมองหันเป็นมือที่ว่าเขาไปเล่นอยู่หมองเกาะลอย
ใช่
ศรีราชานะคะ เป็น มันมีแต่โขดหินแล้วมันมืดมองหัน
ข้างล่างก็เป็นเปลือกหอยเต็มเลย เปลือกหอยขึ้นมาหอด
เออ
ถุงเท้าต้นนั้นจะได้ถิ่มเลย
เลือดอาบปะ
แมนดีที่ใส่รองเท้าไปด้วย ถ้าไม่ใส่เนี่ยขาเกือบ
ขาแล้ว
บาดเบิดเลย
ว้ายหนูแหงไปเหนียวดูปะนี่
ระว่างนี่ว่า
แต่อย่างค่ะแต่ว่าหมองหันมันมืดอีหลีเด้มันมืด
ระว่างอะไรกำลังเออพอมาช่วยหนูด้วยปิ้วลงไปเลย
มันแหงมืนบอละบันหมองหันมันมืดน้ำอีหลี พี่โชคได้จักคลิปแล้วนี่
ยังไม่ได้ถ่าย
หนูไม่ได้ถ่ายมา2 วันแล้วนี่เพิ่งได้ลงคลิป
ถ่ายแต่คลิปอ่ะใจก็ร้อยเมื่อคืนอ่ะสองคลิป
กูน่ะ แต่ว่าพี่โชคมันปังเด้
ไม่ได้ลงเลยไม่ได้มีสัญญาณ
ไปเบิ่งในคลิปพี่โชคนะคะ เห็นโอ๊ยเห็นหนูเต้นพร้อม
เออ
มันตลก
ว่าสิตัดมาลงเป็นคลิปเดียวอยู่
มันตลก
ว่าจะตัดมาลงคลิปเดียวอยู่อ่ะ ช่วงอร่อยดีเนาะเต้นอร่อยดีน้องน่ารักมากเลยดี มองไปนี่จะเห็นเลย
เห็นตะแขวนะคะ
ใหญ่มากมุมหนึ่งที่ใหญ่มาก
อะไร อะไร
ขา
พี่น้องคะเลี้ยวขึ้นไปทั้งเทิงเห็นตะแขว
เอาไปเบิ่งให้เด้อพี่น้องจะเห็นยกประผ้าดาละก้อนโมยิ้มแผ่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 อยู่หันพี่น้องครับ
ไม่ มันเป็นจังหวะที่แบบสวนพอดีไง แล้วบานนี้ก็เต้นเต้นว่าได้เบิ่งเนี่ยเลี้ยวไปเห็นแต่มือผู้ใดบ่หูยกโทรศัพท์
<laughs>
ซองแล้วไปจังสิพี่โชคโอ้ยเพิ่นถ่ายคลิป
วันนี้เท่าไหร่เพิ่นก็เริ่มเขาไปบังในบัด
เอ้ยเยอะเยอะของมุมเยอะของมุม
จักสิกลับไปหยังก็จะยานให้หยังกล่อง แล้วเบิ่งกล่องหาเวทีบักหลายหนึง
โอ้บ่ได้ถ่ายจอแบบพี่โชคเนาะ
โอ้ย
พี่โชคอยู่จังสิ
มุมไกลอยู่
แต่ว่า
ไม่ไทยสิเนาะก็สิว่ากัน
แต่ว่าเพลงที่ว่าอยากให้ถ่ายแห้งเพลงอุ๋งอิง เพลงเด้งดึงน่ะ ยกกล้องขึ้นมาสิพี่ถ่ายเห็นเด้
บ่ได้ถ่ายแล้วเขาลงมาใส่สูทใส่หัวมอน
เปลี่ยนชุด โอ้
ใส่หัวมอนขึ้นเพลงก่อนนั่นดิ
อ๋อ
ก็ใส่สิบ่ทัน
อ๋ออ๋ออ๋อ
ขึ้นก่อนลำเพิ่นนะ
เพราะฉะนั้นใส่หัวมอนแล้วก็ถ่ายเลย แต่ว่าหนูอยากฝากเขาเจ้าถ่าย
ได้อยู่ แต่ว่ามันเมื่อยเนาะสูเต็นลงมากอยากมาพัก
เหงาอุ้ยแล้วแบบกลัวสิทาให้บอดี้แห้งจังเสียกลัวสิทาให้แบบ หัวแห้งจังสิโดนค่ะอู้ทรงผมใหม่บ่ได้ถ่วงจักเทือนะคะ พี่น้องคะทรงผมเพิ่น
มันตลกเพิ่นตัดให้ตลกตลก
แต่อยู่
โอ้
รอรอรอสวยสวยคือเก่าสวยสวย
แม่น
ป้าค่ะ พร้อมออกเดินทางแล้ว
ต้องออกเดินทางแล้วจ้าพร้อมลดน้ำหนักแล้วค่ะ
พี่น้อง ไปแล้วพี่โชค
บ๊ายบาย
เจอกันที่งานค่ะ นี่นะคะ ได้กินข้าวยังพี่บอม เล็กๆหนูกินแล้วหนูบ่อิ่มแหมมันหิวคือเก่านี่สิได้ลาบห่านอยู่นี่ มันบ่แซ่บ พี่น้องคะ นี่นะคะ บรรยากาศไป ขึ้นรถนะคะ พร้อมแล้วเดินทาง เจอกันที่งานนะคะพี่น้องคะ เดี๋ยว ถ่ายหน้าปภาดาก่อน อ่ะ กล่องมันแหงซูมนะคะ XR ตัวเครื่องอันนี้ แล้วเครื่องก็ร้อนแรงมาก เจอกันที่งานอ่านวัดยังเกาะน้องยูงพระลานชัยนะคะ พี่น้องคะตำบลหนองแวงอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ อย่าลืมไปให้กำลังใจกันหลาย ๆ นะคะ ปลอดฝนนะคะ พี่น้องคะ เดี๋ยวนี่ที่ไว้ของนะคะ จัดเป็นระเบียบเรียบร้อยแห้ง ตอนนี้กำลังถ่ายคนมาขึ้นรถนะคะ แล้วก็รอให้คนครบแล้วก็รถก็จะออกเลยนะคะ พี่น้องค่ะ รถคุณแม่ลำไยสตาร์ทแล้วนะคะ แต่ปภาดายังถ่ายคลิปเฉยเลย พูนพูน ผู้เพิ่นถ่ายคลิปพูน บ๊ายบาย ซูมมาแล้วเด้ พี่ฟิวนะคะ พี่น้องคะอุ้ยคนน่าจะครบแล้วแหละ ปะปะปะ ขึ้นรถกันเถอะขึ้นรถกัน เจอกันที่งานนะคะ
เอาเป็ดมา
จะปิดคลิปแล้วเนี่ยจะปิดคลิปแล้วเนี่ย โอเคค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ก็
มาหมุนกันนะครับ
ครับผม
ไม่เจอหน้าตั้งหนึ่งวันคิดถึงจังเลย
เออ นอนอยู่ของนอพี่
เป็ดน่ารักจังเลย
โอเคค่ะห่านค่ะข้าวจีนะคะ พี่น้องคะส่วนข้าวจี
ชื่ออะไรนะ
ข้าวจี โอเคค่ะพบกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายบ๊ายบายเจอกัน ค่ะพี่น้องค่ะขึ้นรถแหละ